ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับชมนะครับบรรยากาศครับ หลังจากที่ผมได้ลงหญ้าครับลงหญ้าอีกแล้วครับนี่ อากาศเลยเป็นการ งัวยืนคอกครับช่วงนี้ครับ ลงหญ้างัว สองเวลาครับนี่เป็นขับ บ่ายครับเป็นสองเวลาแล้วครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้านะครับ ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่เป็นหญ้าเพียงโกลาครับ หญ้าเพียงโกลาที่ผมได้ ตัดไม้กินช่วงฝนหยุดตกครับเมื่อเช้าก็ลิ้นมากๆครับ ตัดไม้กินช่วงเช้าฝนมันลิ้น เลยมาเติมเต็มให้ช่วงบ่ายๆนะครับ นี่บรรยากาศโอ้ โอ้ยกินดีครับนี่ครับ คือว่าเป็นการ เอาง่ายยืนขวากไว้นะครับให้เพื่อนได้กินแบบนี้นะครับ แปลงหญ้าผมก็ยัง ทำความสะอาดบ่เสร็จนะครับเป็นแปลงปล่อยครับนี่ก็เลยไปตัดแปลงด้านล่างสุดนะครับ ด้านล่างสุดที่ผมได้ใส่ปุ๋ยไว้ครับนี่ เขียวงาม อ่อน แพงโกลาเลยว่ามันกินมะเหลือเลยนะครับกินมะเหลือเลยผมได้ เอาให้กิน ช่วงเช้ากับมะเหลือช่วงบ่ายกับมะเหลือนะครับกินแบบนี้เลยครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮาครับตามภาษา คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็เริ่มสิมาแล้วครับหลังจากฝนหยุดตกไปหลายมือนะครับ เกือบเกือบครึ่งเดือนยี่สิบมือแล้วครับเกือบยี่สิบมือ ช่วงนี้ก็เริ่มมาแล้วปลายสิงหาครับปลายสิงหาเริ่มฝนก็เริ่มลงนะครับ หญ้าก็เริ่ม จะเริ่มเติบโต นะครับ บางแปลงผมก็ได้ใส่ปุ๋ยไว้บางแปลงผมก็เริ่มตัดทำความสะอาดครับ สลับไปครับ ผมก็สิไปตัดอีกครั้งหนึ่งเทื่อหนึ่งครับประมาณเดือน ตุลาครับประมาณเดือนตุลานะครับ เพราะว่าผมต้องกาไว้นะครับตุลาแล้วก็ไปใส่ ปีใหม่พอดีครับเดือนกว่าๆสองเดือนนี่นะครับการจัดการหรือว่าการวางแผนการตัดหญ้าเป็นรอบเป็นรอบไว้ครับ หญ้าสิบกว่าไร่เนี่ยครับต้องกะให้ได้หมุนให้ได้นะครับนี่ ช่วงนี้ครับ กินหญ้า กินดี อากาศโอ้ยกิน เก่ง นี่ อยู่แบบนี้เลยครับนี่ นี่ก็กิน นี่ครับ หน้าตาเพิ่น อันนี้ก็เป็นลูกผสม บีมาสเตอร์ครับนี่ครับ มาแล้วครับบดทุกอย่างมาเลยนะครับ ยืนคอกแล้วครับนี่ ยืนคอกแล้วขังแล้วถูกขังแล้วครับ กิน หญ้าอยู่กับหน้าเพิ่นแบบนี้แหละครับ กินกันเลย ตอนแรกผมก็ได้เสริมหัวอาหารอยู่นะครับหัวอาหาร กับว่าหลายครับนี่กะละมังครับเก็บไว้กับว่าให้กินหลาย เสริมซอยเพิ่นนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ก็อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ